ครับผมนายอำนาจ นาดูนะครับจากรายงานผู้สื่อข่าวจากรายงานที่ห้างมาบุญครองนะครับขณะนี้เราอยู่ในงานของ jROC นะครับ จัดขึ้นโดย เราสาวก คอสเพลย์แล้วก็เราเกมออนไลน์ทั้งหลายนะครับเราจะไปชมบรรยากาศของงานนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้ว งานหน้าก็เจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลพระราม2พระราม9นะครับ เราจะไปถ่ายบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศของในงานก่อนเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างในงานนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวเชิญชมบรรยากาศเลยครับ
あんなに大きな夢がある
นี่คือบรรยากาศของงานนะฮะ น่ารักมากนะฮะ เป็นแหล่งรวมแสงสั่งแถวนี้ครับพาโรก็มานะครับอันนั้นนารุโตะนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ถ่ายรอบๆนะฮะบรรยากาศของงานนะฮะ บรรยากาศ สดๆนะฮะ เดินรอบๆนะฮะเดินรอบๆ
เราทำยังไงตรงนี้สองตัว
นี่ฮะแต่งตัวเข้ามากัน อันนี้จุดรวมพลนะฮะจุดรวมพล เนี่ยรวม แต่งน่ารักครับน่ารักนะฮะน่ารัก เท่ฮะโห เพิ่มเยอะจังวะ เท่มากมายฮะดูครับ ครับนี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมากแต่ก็โอเคฮะ เป็นแหล่งรวมมิตรของ เหล่าคนดังฮะเหล่าคนดัง นั่นเดอะแก๊งนะฮะเดอะแก๊งไข่ นะฮะเนี่ย นะนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะฮะ นะฮะนี่ครับรวมฮะมีทั้งสื่อมวลชน จากนิตยสารต่างๆนะฮะแล้วก็ตามด้วย ผู้คนสัญจรไปมานะฮะเหมือนไม่มีอะไร เหตุการณ์ปกติ เดี๋ยวทำขาล้อกันไม่ได้ นะครับ นี่คือบรรยากาศการงานคร่าวๆนะฮะก็เดี๋ยว รายละเอียดเดี๋ยวงานอย่างนี้ยังงานเป็นยังไงก็ มาที่นี่เองนะฮะ ที่ห้างมาบุญครองนะครับเรา ได้ถ่ายทอดบรรยากาศที่เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับผม และท่าน มา ท่านชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็เชิญมาเลยครับงานนี้ รวมเหล่าสาวกของคอสเพลย์ น่ารักครับพูดได้คำเดียวว่าน่ารักมากสวย งาม ทุกคนหล่อเท่ด้วยบอกให้ โอเคครับขอจบการรายงานข่าว